ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ แปด ประจำค่ำวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คู่ที่เราเลือกมาวิเคราะห์กันเป็นเกมที่สนามกูดิสันพาร์ค ระหว่างเอเวอร์ตันอันดับ ห้า ลงสนามพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สิบห้า คู่นี้จะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสถิติการพบกันแบบเย่าเยือนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง เอเวอร์ตันชนะไป ห้าสิบสี่ ครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ แปดสิบสอง ครั้ง และเสมอกัน สี่สิบสี่ ครั้ง สำหรับสภาพทีมโดยทั่วไปก่อนเกมทั้งสองทีมนั้น เอเวอร์ตันของกุนซือคาร์โล อันเชลอตติทำทีมไม่ชนะในลีกมา สาม นัดติดต่อกัน พวกเขาเสมอลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อสอง แพ้เซาท์แฮมป์ตันไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และแพ้นิวคาสเซิล หนึ่ง ประตูต่อสอง ทำให้อันดับหล่นมาที่ ห้า แล้ว แต่พวกเขาอาจจะมองบวกได้นิดหน่อยตรงที่ความพ่ายแพ้ทั้งสองเกมนี้เป็นการปราชัยนอกบ้านทั้งหมด แต่เกมนี้พวกเขาจะได้กลับไปลงสนามในกูดิสันพาร์คซึ่งเป็นรังเหย้าของตัวเองอีกครั้ง อย่างไรก็ดีสิ่งที่เป็นปัญหาของทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินในตอนนี้คือการขาดผู้เล่นตัวหลัก ซึ่งทั้งบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบน โดยริชาร์ลิซอนยังไม่สามารถลงเล่นได้เนื่องจากต้องชดใช้โทษแบนเป็นนัดที่สามจากการได้ใบแดงในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลขณะเซมัตโคแมนแบ็คขวากัปตันทีมก็ยังไม่หายเจ็บต้นขาต้องพลาดที่จะช่วยทีมในนัดนี้ ส่วนฮาเมสโรดิเกสจอมทัพคนสำคัญก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนเช่นกันต้องรอลุ้นเช็คอาการกันอีกครั้ง ฟากของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเลกุนาโซชาเก้าอี้ร้อนแบบสุดๆจนมีข่าวว่าอาจจะโดนแทนที่โดยมาริซิโอ โปเชตติโนหลังจากพาทีมแพ้สองนัดติดต่อกันให้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งและก็แพ้ให้กับอิสตันบูลบาซักเซเฮียหนึ่งประตูต่อสองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนยูจะได้อองโตนี่มาซิยานพ้นจากโทษแบนในลีกกลับมารับใช้ทีมซึ่งเมื่อกลางสัปดาห์เขาเป็นคนทำประตูตีไข่แตกให้กับทีมที่ตุรกีได้อเล็กเตลเลสแบ็กซ้ายคนใหม่ก็ต้องลุ้นความฟิตหลังจากขาดหายไปนานด้วยการโดนกักตัวจากผลการตรวจโควิด สิบเก้า ที่เป็นบวก วิกตอร์ ลินเดเลฟมีอาการเดี้ยงที่หลังจากนี้ก็คงต้องลุ้นความฟิตก่อนเช่นกันส่วนเจสซี่ลินการ์ดพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกเพื่อลุ้นลงเล่นพรีเมียร์ลีกเกมแรกในซีซั่นนี้หากมองถึงความน่าจะเป็นของเกมนี้ต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหากันทั้งคู่โดยเอฟเวอร์ตันมีปัญหาสภาพทีมที่ขาดแข้งหลักหลายคนซึ่งผลงานที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวสำรองของพวกเขายังไม่สามารถทดแทนบรรดาตัวจริงได้ซึ่งเป็นการบ้านที่กุนซือคาร์โลอันเชลอตติต้องเร่งแก้ปัญหาหากหวังที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ ด้านแมนยูเองปัญหาของพวกเขาก็คือฟอร์มการเล่นที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยบางนัดก็เล่นได้ดีจนเหลือเชื่อแต่บางนัดก็ห่วยจนไม่อยากจะเชื่อสายตาส่งผลให้ความมั่นใจของนักเตะในทีมรวมถึงกุนซืออย่างโอเลกุนาโซชาโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พ่ายให้กับอิสตันบูลบาซักเซเฮียซึ่งทั้งทีมนักเตะและโค้ชโดนวิจารณ์เละเทะแบบไม่มีชิ้นดี ส่วนการเจอกันนัดนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีและมีโอกาสแบ่งแต้มกันได้สูง แต่ถ้าจะมีผู้ชนะคงยกให้เอฟเวอร์ตันที่เหนือกว่าเล็กน้อยในแง่ของการได้เป็นเจ้าถิ่น อีกทั้งสภาพทีมที่สดมากกว่า ผิดกับแมนยูที่เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาแบบหมาดๆ ซึ่งทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะอาศัยความได้เปรียบในจุดนี้เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิด ส่วนทัศนฟุตบอลคู่อื่นๆ คริสตัลพาเลซพบกับลีดยูไนเต็ดคู่นี้พาเลซเบียดกินนิ่มๆ เชลซีพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้เชลซีดีกว่าชนะแบบสบายๆ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มคู่นี้ฟูแล่มยื้อแบ่งแต้มได้